เจอผีหลอกทำไง ผีแบบไหนเนาะนะครับ ผีในความหมายของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับอ่าส่วนใหญ่ที่ผมอ่านในพระสูตรเนี่ยส่วนใหญ่จะเรียกว่าเป็นเปรต นะเป็นเปรต นะเป็นอัตภาพที่ อ่าได้รับทุกข์ทรมานในผลกรรมนั้น นะครับเดี๋ยววันนี้มาพูดเรื่องเปรตด้วยเจอผีหลอกทำไงอ่า สภาวะจิตเนี่ย มันปรุงแต่งไปตามผัสสะต้องเข้าใจผัสสะก่อน ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะครับอ่าเราไม่อยากเห็นผี อ่าจิตนั้นรับรู้ทีละอารมณ์เวลาเราไปเห็นอะไรแปลกๆอย่างเงี้ย อ่าผมไม่รู้หรอกว่าเห็นจริงเห็นปลอมนะครับอ่าเวลาเราไปเห็นอะไรแปลกๆเนี่ยจะเรียกว่าผีเนี่ยเปรตหรืออมนุษย์อะไรก็ตามแต่ นะ การปรุงแต่งที่มันเป็นผีเนี่ยเพราะเราเอาจิตไปผูกกับสิ่งที่เราเห็นหรือเรารู้หรือเราได้ยินได้ฟังเพราะคนผู้นั้นยังไม่เข้าใจเรื่องจิตยังไม่เข้าใจการฝึกจิต ก็เลยไหลไปกับการเห็นอย่างนั้นเห็นอย่างนี้แล้วก็ปรุงแต่งพอไม่ทันเกมพอเพลิดเพลินกับอารมณ์เหล่านี้ก็เกิดความกลัวเกิดความว่าเป็นผีมาหลอกอย่างนั้นอย่างนี้ จิตรับรู้ได้ทีละอารมณ์นะเมื่อถ้าถ้าคุณพลอยไพลินเข้าใจสมาธิว่าอารมณ์อันเดียวคืออะไรเห็นไหมครับคุณพลอยไพลินจะเห็นอะไรเห็นอมนุษย์เห็นนรกเห็นเทวดานั่นคือการไปปรุงแต่งของจิต อ่าที่เรียกว่าปรุงแต่งใน ธรรมารมณ์บ้างปรุงแต่งในจักษุวิญญาณอ่าก็คือทางตานะครับไปปรุงแต่งทางเสียงเห็นไหมบางคนได้ยินเสียงแปลกๆก็ปรุงแต่งว่าเป็นผีเป็นปีศาจบางคนเห็นภาพ ในทางตาเห็นอะไรแปลกๆเห็นดำๆเงานู่นนั่นนี่อ่าเราก็ มองจ้องมันแล้วก็ปรุงไปไม่หยุดไม่หย่อนเห็นไหมพระพุทธเจ้ามีหลักการอะไรครับจิตรับรู้ได้ที่อารมณ์เมื่อเราไม่อยากสนใจในเรื่องนั้นจะผีจะไม่ผีเรากลับมาที่กายก็คือกลับมาที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เมื่อจิตมาระลึกอยู่ที่กายลมหายใจเข้าหายใจออกผีเกิดขึ้นได้ไหม เกิดขึ้นไม่ได้ เห็นไหม เกิดขึ้นไม่ได้สิเพราะผีเนี่ยมันเห็นได้ยังไงมันรู้ได้ยังไงว่ามีผีมีเปรต เพราะเอาจิตไปเพลินไปปรุงแต่งในอารมณ์ที่ไปเห็นหรือไปได้ยินหรือไปฝันหรืออะไรก็ตามแต่ เข้าใจไหมครับ ขณะที่คุณไปปรุงแต่งในผีในเปรตที่คุณเห็น นั่นจิตไม่อยู่กับกายแล้ว เห็นไหมจิตไม่อยู่กับกายเพราะคุณเอาจิตคุณปล่อยจิตคุณเพลินให้จิตมันไปปรุงแต่งในผีในเปรต แล้วคุณก็ไปปรุงแต่งต่อในความกลัวในความกังวลวิตกเอ้ยไม่เคยเห็นว่ะเห็นไหมครับแต่ถ้าคุณเข้าใจอารมณ์มันเดียวสมาธิใครที่นั่งสมาธิมาสักระยะแล้วเนี่ย จิตรับรู้ได้ทีละอารมณ์เมื่อเรามาอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่างตั้งมั่นผีก็ไม่อะไรทำอะไรเราได้อะไรก็ไม่มีสิ่งไหนทำอะไรเราได้พระองค์เลยตรัสว่ามารผู้มีบาปจะทำอันตรายเราไม่ได้เมื่อเรามาอยู่กับกายคตาสติแค่นี้แหละครับ อ่า อย่าไปกลัวเลยผีคุณพลอยไพลิน อ่าถ้าจะกลัวกลัวคนปัจจุบันนี่ดีกว่า <laughs> นะครับอ่ามันไว้ใจได้ที่ไหนล่ะคนเนี่ยทุกวันนี้ก็แปลกๆกันทั้งนั้นนะครับอ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยผีอย่าไปกลัวนะมันก็อยู่ของผีนั่นแหละเนาะอ่าคุณพลอยก็ กลับมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนึกสมมุติว่าอ่ะคุณพลอยไพลินเห็นจริงๆนึกถึงผีคนนั้นแสดงว่ามีเหตุบางอย่างที่ทำให้คุณพลอยไพลินเห็นนะครับก็ใช้หลักการของการ แผ่เมตตาจิต อ่าแผ่เมตตาจิตว่าสิ่งใดที่ข้าพเจ้าเห็นเนี่ยจะเป็นเปรตเป็นอมนุษย์เป็นอะไรก็ตามแต่ถ้ามีบุญมีเหตุมีปัจจัยต่อกันก็ขอ แผ่เมตตาจิตให้กับคนผู้นั้นให้กับ สิ่งสิ่งนั้นอ่าให้เขาได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเนี่ยเราก็พูดไปอย่างนี้ไม่ต้องไปกลัวไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวเลยนะครับ